เสียงกระซิบในวัดศักดิ์สิทธิ์ แม่ชีวัยเพียง ยี่สิบ ปีกลับตั้งครรภ์โดยไม่มีใครรู้ต้นตอ คืนหนึ่งแสงจันทร์สะท้อนผ้าขาวของเธอ แต่ภายในเงามืดนั้นมีบางสิ่งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเสียงหัวเราะในท้อง ความลับที่ถูกปิดซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดโปง และเมื่อความจริงปรากฏไม่มีใครในวัดนั้นรอดพ้นได้เลย ค่ำคืนหนึ่งในวัดศักดิ์สิทธิ์กลางป่าลึก เสียงระฆังดังสะท้อนก้องทั่วลานวัด ลมเย็นพัดผ่านผ้าขาวของแม่ชีที่ยืนอยู่หน้ากุฏิ แสงจันทร์อาบลงบนใบหน้าอ่อนเยาว์ของเธอ แม่ชีพลอยอายุเพียง ยี่สิบ ปี ใบหน้าสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภายในกุฏิเล็กๆ กลิ่นธูปลอยคลุ้ง เสียงสวดมนต์จากศาลาใหญ่ยังดังอยู่ไกลๆ แต่หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก มือของเธอสั่น เธอลูบหน้าท้องที่เริ่มนูนขึ้นอย่างแผ่วเบา ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเชื่อว่าแม่ชีในวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะตั้งครรภ์ คืนก่อนนั้น ฝนตกหนักจนสายฟ้าผ่าลงใกล้ศาลาพระใหญ่ แม่ชีพลอยได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่รอบกุฏิ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพระ ไม่ใช่เสียงของใครในวัด เธอหลับตา แต่เสียงหายใจหนักๆกลับใกล้เข้ามา กลิ่นแปลกๆคล้ายกลิ่นเหงื่อและดินเปียกโชยเข้ามาในห้อง ประตูไม้เก่าถูกผลักเบาๆ เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ในความมืด เช้าวันต่อมา เธอตื่นขึ้นพร้อมรอยช้ำที่ต้นแขน และเลือดเล็กน้อยบนพื้นไม้ เธอไม่พูด ไม่กล้าสบตาใคร หลายสัปดาห์ผ่านไป อาการแปลกๆเริ่มปรากฏ เวียนหัวอาเจียนมือสั่น และในคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอรู้แน่ชัดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอ เสียงกระซิบเริ่มแพร่ไปทั่ววัด แม่ชีพลอยกินของต้องห้ามหรือไม่ เธอแอบออกจากวัดหรือเปล่า หรือมีสิ่งลึกลับในวัดที่ไม่ควรถูกพูดถึง ค่ำวันหนึ่ง เจ้าอาวาสเรียกเธอไปพบในศาลาเก่า ศาลาที่เคยปิดตายหลังมีคนตายเมื่อสิบปีก่อน ไฟในศาลาไม่ติด มีเพียงเทียนเล่มเดียวส่องแสงสั่นไหว แม่ชีพลอยนั่งลง เจ้าอาวาสจ้องหน้าเธอ สายตาคมเหมือนรู้ทุกอย่าง เขาเอ่ยช้าๆว่า เธอรู้ไหมลูกในท้องของเธอไม่ใช่ของคน เสียงเทียนแตกดังป๊อก เธอเงยหน้าขึ้น เงาดำหลังเสาไม้เริ่มเคลื่อนไหว เจ้าอาวาสยกมือพนม ท่องคาถาแผ่วเบา แต่เสียงนั้นกลับสั่นเหมือนผู้กลัวบางสิ่ง แม่ชีพลอยกุมท้องแน่น ในอกของเธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากข้างใน เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของทารก แต่มันแหลมสูงเย็นเยียบและสั่นสะเทือนเหมือนลมพายุ แม่ชีพลอยตัวแข็ง เลือดในกายเย็นลงทุกหยด แสงเทียนเริ่มดับลงทีละนิด เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดหน้าต่างไม้เข้ามา ส่องให้เห็นเงาดำไหวอยู่ตรงหน้าท้องของเธอ เจ้าอาวาสก้าวถอย ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ เสียงสวดที่เปล่งออกมากลับติดขัด เหมือนคาถาถูกกลืนหายไปในอากาศ แม่ชีพลอยร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอดังผสมกับเสียงหัวเราะในท้อง จนแยกไม่ออกว่าเสียงใดเป็นของคนเสียงใดเป็นของสิ่งอื่น ประตูศาลาดังเอียด ลมแรงพัดเข้ามาอย่างไม่มีเหตุผล เทียนดับสนิท ความมืดปกคลุมทั่วห้อง ทันใดนั้น มีเสียงกรีดร้องจากข้างนอก เป็นเสียงของพระลูกวัดที่ยืนเฝ้าหน้าศาลา เสียงนั้นขาดหายไปกลางคัน เหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น เจ้าอาวาสพยายามเรียกชื่อเขา แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือเสียงกระซิบ เสียงนั้นพูดช้าๆ ข้าอยู่ตรงนี้กับลูกของข้า แม่ชีพลอยหอบหายใจแรง น้ำตาไหลพราก เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในท้อง เหมือนมีมือเล็กๆกำลังดันออกมาจากข้างใน เจ้าอาวาสยกผ้ายันขึ้น ท่องคาถาดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ร่างของแม่ชีพลอยกลับสั่นสะท้าน เลือดเริ่มไหลออกจากจมูกของเธอ ผนังไม้ของศาลาเริ่มสั่น เสียงเหมือนคนหลายสิบคนสวดพร้อมกัน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ อากาศเย็นลงจนหายใจออกมาเป็นไอ ในเงามืดข้างหลัง บางสิ่งกำลังคืบคลานออกมาจากพื้น ร่างนั้นมีรูปร่างเหมือนคน แต่ดวงตาเรืองแสงสีแดงสด และมันมองตรงมาที่แม่ชีพลอย เธออ้าปากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา มือของมันเอื้อมมาจับหน้าท้องของเธอ และเสียงหัวเราะจากข้างในก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆ จนศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือน พื้นศาลาเริ่มแตกร้าว เสียงไม้แตกดังลั่น เจ้าอาวาสถอยหลังล้มลง สายตาเต็มไปด้วยความตระหนกและสิ้นหวัง แม่ชีพลอยกุมท้องแน่น เลือดซึมออกจากปลายนิ้ว เธอรู้สึกถึงแรงเต้นภายในร่าง แรงนั้นไม่ใช่ของชีวิตแต่เป็นของสิ่งที่พยายามจะหลุดออกมา เสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงร้อง เสียงกรีดแหลมจนหูแทบแตก เทียนทุกเล่มในศาลาลุกไหม้ขึ้นพร้อมกัน แสงสีส้มสะท้อนให้เห็นเงาแปลกประหลาดที่พาดไปทั่วผนัง เจ้าอาวาสพยายามคลานเข้าหาเธอ พลอยมันไม่ใช่ลูกของเธอมันคือสิ่งที่ถูกเรียกมา แต่ยังไม่ทันจบประโยค เงาดำก็พุ่งเข้าหาเขา เสียงกระดูกหักดังขึ้นในความมืด แม่ชีพลอยหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงสั่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโห ทันใดนั้น เสียงในท้องเงียบลง อากาศนิ่งสนิท แม้แต่ลมก็หยุดพัด เธอลืมตาขึ้นช้าๆ เงาดำหายไป แต่ตรงกลางศาลา มีคราบเลือดรูปร่างประหลาดคล้ายสัญลักษณ์โบราณ เจ้าอาวาสนอนแน่นิ่ง แสงเทียนมอดดับลง มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาของแม่ชีพลอย และเสียงหัวใจเต้นในท้องที่กลับมาดังอีกครั้ง เธอก้มมองหน้าท้องตัวเอง ผิวหนังขยับไหวเหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน แต่คราวนี้ ไม่ใช่เสียงหัวเราะ เป็นเสียงเด็ก เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า แม่ แม่ชีพลอยสะดุ้ง เธอถอยหลังชนผนัง เลือดเย็นไหลวูบไปทั่วร่าง เพราะเสียงนั้นไม่ได้ออกมาจากปาก แต่มันดังขึ้นในหัวของเธอเอง จู่ๆ ผนังศาลาเริ่มปรากฏรอยมือหลายสิบรอย เหมือนมีใครพยายามปีนออกมาจากอีกฝั่ง เสียงกระซิบดังรอบตัว ชื่อของเธอถูกเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเธอเริ่มจำแนกไม่ได้ว่าเสียงไหนคือคน และเสียงไหนคือของสิ่งที่อยู่ในท้องของเธอ แม่ชีพลอยยกมืออุดหู แต่เสียงกระซิบกลับดังก้องยิ่งกว่าเดิม ทุกถ้อยคำสั่นสะเทือนในหัว ปล่อยข้าออกมา แม่ ปล่อยข้าออกมา เธอทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นเทา เลือดจากจมูกไหลหยดลงบนสัญลักษณ์กลางศาลา ทันใดนั้น แสงสีแดงจากรอยเลือดเริ่มส่องสว่าง พื้นใต้ตัวเธอสั่นสะเทือน เสียงคล้ายหัวใจเต้นดังขึ้นจากใต้ดิน ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนไม้ทุกแผ่นในศาลาเริ่มโก่งตัว แม่ชีพลอยพยายามคลานหนี แต่ขาของเธอไม่ขยับ มีบางสิ่งจับข้อเท้าไว้แน่น เย็นเฉียบเหมือนเหล็กแช่แข็ง เธอกรีดร้อง แต่เสียงถูกกลืนหายไปในอากาศ ร่างของเธอถูกลากกลับไปยังตรงกลางสัญลักษณ์ มือที่มองไม่เห็นเริ่มลูบหน้าท้องของเธอเบาๆ ราวกับปลอบโยน แล้วเสียงของเด็กก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนได้ยินทุกถ้อยคำ แม่ ข้าอยู่ที่นี่แล้ว แม่ชีพลอยมองลง ท้องของเธอขยับแรง เหมือนบางสิ่งกำลังดิ้นสุดแรงจากภายใน เลือดเริ่มไหลออกมาจากสะดือ และบางอย่างกำลังทะลักออกมา แสงสีแดงสาดไปทั่วห้อง กลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบหายใจไม่ออก เธอกรีดร้องสุดเสียง เมื่อเห็นสิ่งนั้นโผล่ขึ้นมาจากท้องของตัวเอง ร่างเล็กๆคล้ายทารก แต่ดวงตาโตผิดรูป ผิวดำสนิท และยิ้มกว้างจนถึงข้างแก้ม มันเงยหน้ามองเธอ สายตานั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นประหลาด ก่อนจะพูดช้าๆว่า แม่ ข้ากลับมาแล้ว หลังจากพันปี แม่ชีพลอยนิ่งงัน เธอไม่เข้าใจ เลือดอุ่นยังไหลไม่หยุด ร่างเล็กนั้นยื่นมือแตะใบหน้าเธอ และทันใดนั้น ภาพนิมิตก็แล่นเข้ามาในหัวของเธอ ภาพของวัดเดียวกันนี้ แต่ในอดีตอันไกลโพ้น มีเปลวไฟมีเสียงร้องมีร่างคนถูกสาป และเสียงหนึ่งดังแผ่วเบาในใจของเธอ เจ้าคือผู้ถูกเลือก เจ้าคือภาชนะของข้า แม่ชีพลอยร้องไห้อีกครั้ง น้ำตาผสมเลือด เธอพยายามผลักร่างนั้นออก แต่กลับรู้สึกว่ามันหลอมรวมเข้ากับเธอทีละน้อย เจ้าอาวาสที่หมดสติอยู่ข้างศพ เริ่มขยับตัว เขาลืมตาขึ้น เห็นภาพตรงหน้าแล้วร้องอย่างบ้าคลั่ง ไม่นะ มันฟื้นแล้ว วิญญาณที่ถูกผนึก เสียงของเขาถูกตัดขาด เมื่อร่างเล็กนั้นหันไปมอง เพียงแววตาเดียว เลือดของเจ้าอาวาสก็พุ่งทะลักออกจากปาก ร่างทรุดลงกับพื้น ตายคาที่ แม่ชีพลอยมองภาพนั้นด้วยความสยอง แต่ในหัวกลับมีเสียงกระซิบอ่อนโยน อย่ากลัวแม่ ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า ข้าจะใช้เจ้าเพื่อเปิดทางให้ข้ากลับคืนสู่โลกนี้ เธอพยายามร้องแต่เสียงไม่ออก ร่างทั้งร่างชา ในดวงตาของเธอ แสงสีแดงเริ่มลุกขึ้นช้าๆ พร้อมเสียงหัวเราะของบางสิ่ง ที่ไม่ได้อยู่ในโลกของมนุษย์อีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์แรกของวันสาดผ่านยอดไม้ วัดศักดิ์สิทธิ์ที่เคยสงบกลับเงียบงันจนน่ากลัว พระลูกวัดที่เหลือรีบวิ่งมาที่ศาลาเก่า เมื่อเห็นบานประตูไม้เปิดอ้า กลิ่นคาวเลือดและควันเทียนไหม้จางๆลอยอยู่ในอากาศ พื้นศาลาเต็มไปด้วยคราบเลือด แต่ไม่มีร่างของแม่ชีพลอย มีเพียงจีวรสีขาวของเธอพาดอยู่บนสัญลักษณ์โบราณ และรอยเท้าเล็กๆที่เป็นสีดำไม่ลึกลงในไม้ เจ้าอาวาสถูกพบอยู่มุมหนึ่ง ศพแห้งกรังราวกับถูกดูดชีวิตออกไป ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงสิ่งที่เห็น ไม่นานหลังจากนั้น ทางวัดประกาศปิดศาลาเก่า มีเพียงคำสั่งว่าห้ามเข้าโดยเด็ดขาด แต่ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง พระลูกวัดบางคนยังได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆดังมาจากในศาลา เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงแผ่วหวานแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ลูกของแม่เจ้าต้องไม่กลับมาอีก บางครั้ง เงาขาวจะปรากฏให้เห็นหลังหน้าต่างศาลา หญิงสาวในชุดผ้าขาว ยืนก้มหน้า มือวางบนหน้าท้อง แสงจันทร์ส่องให้เห็นคราบเลือดจางๆตรงชายจีวร และทุกคนที่ได้เห็นภาพนั้น ต่างพูดเหมือนกันว่า เธอไม่ได้มองออกมา แต่เธอมองผ่านพวกเขา ไปยังบางสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหลัง เสียงหัวเราะของเด็กเล็กดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจนในความเงียบของค่ำคืน และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อของแม่ชีพลอยอีกเลย